สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับช่อง PlaiMam Channel นะครับ วันนี้มา พา <laughs> พามาไกลหน่อยนะครับผม มาเอาสับปะรด
สวัสดีครับพอดีวันนี้มาตัดสับปะรดครับพอดีโดโดซิ่งเขามีน้ำใจครับ
อ่า อ่า
ให้สับปะรด เลยพากันมาตัดครับ กินข้าวเสร็จก็ออกมาเลยครับ
อ่า
ผมมาก็ไม่ถึงง่ายครับโดโดซิ่งพาหลงทาง
ข่าวลงทางนะครับ เกือบเกือบหาสวนสับปะรดไม่เจอครับ
ไม่ใช่อะไรครับหลงทางครับเลยใช้เวลานานหน่อย
เออ เออ
นะครับเป็นวิถีของคนเลี้ยงช้างครับ
เออ เออ
ชีวิตประจำวันของคนเลี้ยงช้างอยู่ประมาณนี้ครับ
สวยไหมครับสับปะรด
สุดยอดเลยครับ
เออช้างยัง
ถึงจะเป็นยังไงก็เราขอให้ช้างเรากินอิ่มก่อนครับ
กิน เออ
ส่วนคนเป็นยังไงเราไม่ได้ว่าครับ เรื่องหลักๆคือช้างอย่างเดียวครับ
ครับผม
ต้องเน้นให้ช้างกินอิ่มอย่างเดียวครับ
เออ
เนี่ยครับ มันตัดมาทางไกลครับ
ไกลไหมครับผมก็ไกลเหมือนกัน
มันก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ครับพอดีหลงทางครับเขาพาหลงทาง
<laughs>
ถ้าไม่ได้โทรศัพท์มาด้วยคงจะไม่ได้สับรถกลับครับวันนี้
ครับผม
ค่ำอยู่นี่แหละครับ
เออ
นี่ก็ตัดขึ้นให้เขาก่อนครับเดี๋ยวผมจะตัด ของผมครับพอดีน้องเขามาไกล
มาดูเบาะแสก่อน
มาดูเบาะเส
อ่า
มาดูสถานที่ก่อนครับสับรถสวยมากครับ เราทำแบบนี้เป็นทุกวันนะครับประจำครับ
ครับ
เพราะว่าช้างเยอะเราตัดไป แค่นิดเดียวไม่พอนะครับ ต้องตัดไปไอ้อ้อนเนี่ย
เพื่อช้างนะครับ
นี่ครับ
เหนื่อยเท่าไรก็
ยอมทนครับเพราะว่าชีวิตเรามัน
อ่า
เป็นชีวิตคนเลี้ยงช้างในบรรพบุรุษแล้วครับ
เออ อ่า
เราไม่ได้เลี้ยงช้าง ด้วยวิธีการวิธีการเอามาหาเงินนะครับ
ครับ
เราเลี้ยงด้วยวิถีของคนเลี้ยงช้างจริงๆรักช้างจริงๆครับ
เออ เออ ครับ
ถ้าหลายคนก็คงจะเข้าใจหรือหลายคนที่ยังไม่เข้าใจก็กำลังจะเข้าใจนะครับ เพราะว่านี่อย่างที่ท่านเห็นนะครับ
เอาแล้ว นอกนอกจากสับปะรดแล้วช้างชอบกินอะไรอีกครับ
ก็จะมีหญ้าครับ ตื่นเช้าก็ตัดหญ้าด้วยครับ
มี หญ้าเนาะ
ครับหญ้าแล้วก็กล้วย
กล้วย
อ้อยก็ต้องสั่งเขาครับอ้อยนี่
แต่หลักๆแต่หลักๆนี่คือหญ้าเนาะ
อ้อยเราไม่ค่อยได้ไปตัดหรอกครับไม่ได้สั่ง หญ้ากับสับปะรดนี่นะครับ
หลักๆเลย
ครับหลักๆก็ต้องตื่นแต่เช้าครับ
อ๋อ อืม ครับ
เพราะว่าถ้าเราตื่นสาย บางทีอากาศร้อน
อากาศร้อนเนาะ
ครับเราก็ตัดยาก
อ่า
นี่ทำเอาสับปะรดพวกนี้ก็จะมาตั้งแต่ตีห้าครับ
ตีห้าเนาะ
ครับมาสว่างอยู่นี่เลยครับ
ไกลไกลหน่อย
มันไกลครับ
ครับ
ก็ต้อง ต้องจ้างจ้างควานคนอื่นมาช่วยครับ ว่าผมนี่เลี้ยงคนเดียวสายเชือก
ครับ อืม
ผมต้องจ้าง อย่างเงี้ยครับ
ครับ
เป็นควานช้างด้วยกันที่เขาว่างแล้วก็จ้างเขามาช่วยตัด หรือบางทีก็ช่วยกันตัดคนละครั้ง ช่วยๆกันนะครับช่วงนี้ เพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะ มาคนเดียวมันลำบาก
ลำบากนะครับ
ครับต้องมาสองคนเผื่อรถติดรถอะไรไปช่วยกัน นี่เป็นเรื่องจริงๆชีวิตจริงๆครับ
อันนี้แบบแบบนี้คือว่าง่ายหน่อยนะถ้าว่า
อันนี้เอาง่ายครับอันนี้คือว่าโดโดซิ่งเขา ไปเจอสับปะรดสวยครับนี่
อ่า
อยู่ไกลขนาดไหนก็จะมาเอาครับเพราะว่ามันสวย
ครับ
ผมชอบมากครับสับปะรดแบบนี้ตัดง่าย
ถ้าว่าบางบางครั้งก็ไปเจอสับปะรดเอายากก็เอายาก
โอ้ถ้าเอายากๆนี่
เออก็ลำบากหน่อย
ใช้เวลาสามชั่วโมงครับกว่าจะได้รถหนึ่งกว่าถึงบ้านเนี่ย
อ่า
สามชั่วโมง อันนี้ใช้เวลา ชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงครับอย่างนาน
รถหนึ่งเนาะ
รถหนึ่งครับ
อืม
เพราะว่าเราชำนาญการเอาสับปะรด ส่วน โดโดซิ่งจะมาไกลหน่อยครับ
ผมไกลนะครับ
เพราะโดโดซิ่งเขาอยู่ไกล
ครับฝั่งนี้ไกลนะครับ
โง่เขาไม่ใช่โดโดซิ่งครับเขาเป็น วิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์ครับ
ใช่ครับผม
ผมลืมครับว่าเขามีช่องใหม่แล้วช่องเก่าเลยครับตั้งชื่อใหม่
อ่าเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ครับ
เปลี่ยนชื่อครับ
อ่า
นี่นะครับเป็นวิถีของเรา
ก็แบ่งอยู่ด้วยกันก็แบ่ง กันช่วยกัน
ก็มีแต่น้องนี่ครับที่ช่วยแนะนำเรา ช่วยเหลือเราตลอดเวลาครับอย่าว่าแต่เรื่องโซเชียลอย่าว่าแต่เรื่อง
<laughs>
ถ่ายวิดีโอวิดีโอ เพราะว่าผมนี่ยอมรับว่าผมค่อนข้างจะโง่หน่อย เขาไม่ค่อยรู้เรื่อง
โอ้ยก็เหมือนเหมือนกันก็
พอดีเรียนเรียนเรียนสูงไปหน่อยครับ
อยู่ด้วยกันก็ช่วยกัน
เนี่ยดีที่มีโตโต้ซิ่งมาแนะนำตลอดนะครับ
อืม
มีอาหารเขาก็แบ่งเราเพราะเขาก็เป็น เอฟ ซี ของผมคนหนึ่งครับเพราะว่า
ครับ
เขาใบทองของผมใบบุญครับ
เออ
เลยเป็นช่วยเหลือกันครับ
ไม่ยอม
ไม่ยอมครับ
<laughs>
มีแต่สองช่องนี่แหละครับ ช่วยเหลือกันช่วงนี้ นี่ก็ได้แล้วครับรถหนึ่งเนี่ย
ช่วยกันกัน
แป๊บเดียวครับ
เด็ก แป๊บเดียวเดี๋ยวเต็มแล้วนี่
เต็มแล้วครับพอดี
<laughs>
จัดหนักจัดเต็มเลยครับ
อืม สับปะรดแบบนี้แห้งแบบนี้นี่กินดีเหมือนกันนะนี่
ช้างกินดีครับเนี่ย
อืม
ดีมากครับ
อืม
ว่า นานๆได้กินแบบนี้ผมว่าไม่เหลือครับเนี่ย
ครับ
จริงเป็นไพลมัมนี่ชอบมากครับเนี่ย
แบบนี้แหละครับ
ครับไพลมัมชอบ
อ๋อ ถ้าว่าสดๆนี่ไม่ไม่เท่าไหร่
ถ้าเคี้ยวมากช้างยังไม่ค่อยกินนะครับสับปะรดเนี่ย
อ๋อ
คือฮอร์โมนมันเยอะเขาฉีดยาเยอะครับอันตรายด้วย
ฉีดยาเยอะอ๋อ
เขาฉีดยาฉีดอะไร
อันนี้นี่คือว่าเขาปล่อยเลยนะครับเขาเขาไม่ได้ฉีดยาเจ้าของเขานะเขาคือว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ ครับตอนนี้ก็มาตัดนี่ก็
นั่นนี่
สี่โมงแล้วเนี่ยเกือบสี่โมงมั้งครับนี่
สี่โมงแล้วครับ
สี่โมงครับ
อืม
หลังจากกินข้าวเที่ยงครับกินข้าวเที่ยงนี่ได้กินบ่ายสองนะครับ
กว่าจะถึง อ่า
เพราะว่า ผมก็ต้องรอโดโดซิ่งเขาตำส้มตำให้กินก่อนครับ
เออ
เลยใช้เวลาหน่อย
<laughs> ทำ
โอ้เขาตำส้มมาเลยครับได้ข่าวเขาจะเปิดร้านขายส้มตำด้วย
เออ เออ
ผมว่าจะรุ่งอยู่ถ้าทำแบบนี้
<laughs>
ทีคนเลี้ยงช้างนี่สุดยอดครับ เนี่ยครับ
อยากทำอยู่แต่ว่าไม่มีทุนไม่มีงบ
โอ้ค่อยเป็นค่อยไปครับ
ครับ อืม
โดโดซิ่ง
อืม
คุณเป็นคนดี เดี๋ยวเทวดาก็เปิดทางให้คุณครับ
<laughs>
เพราะว่าโดโดซิ่งเขาเป็นคนดีครับเขาไม่กินเหล้าไม่สูบยาอะไรเนี่ยผมถือว่าเป็นดีดีมากครับถือว่าเป็นคนดีครับนับถือคนหนึ่งครับเป็นน้องชายครับ
กินอยู่ครับกิน
แต่ถ้าว่าเป็นพี่พี่ชายเขาเนี่ย เอออันนั้นเพื่อนรัก
หนัก
หนัก
<laughs>
แต่ผมนี่ถือว่าดีครับมีน้องนุ่งมาช่วยแล้วก็แนะนำช่องของเราตลอดครับ
อ่า ให้กำลังใจครับมาให้กำลังใจทุกคนครับ
ผมดีใจมากครับ ครับผมเนี่ยโดโดซิ่งนี่ช่วยเหลือมาตลอดแต่ตั้งแต่ผมทำช่องนะครับผมเนี่ยทำช่องใหม่ๆก็มีโดโดซิ่งครับแนะนำให้ทำอย่างนู้นนี้
ตัวนี้ อ่า
ผมไม่ค่อยรู้เรื่องครับถ่าย ตะพุตะพือครับ เนี่ยครับ คนอื่นก็ถ่ายลงช่องแนวแนวแนวนอนผมถ่ายแนวตรงเลยนะครับ
เดี๋ยวผม
แนวตั้ง
อ๋อไม่ไม่อย่างนี้แหละครับ
เนี่ยครับ
นี่ก็สับปะรดนะครับมีสับปะรดเอาไว้ไปให้น้อง
เนี่ยครับ
โอเม เม
ผี
เมมะ
ไอ้แม่เหมยครับ
แม่เหมยเอาไว้ให้แม่เหมยได้กิน
แม่เหมยกับน้องอุ้มบุญครับ
อ่า ใบบุญ
โอ้ใบบุญบ่
เออเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเหรอ
โอ้ใบบุญบ่
จะเปลี่ยนชื่อ
อีกตัวหนึ่งบ่
ฮะ
ใบบุญอีกตัวไอ้อุ้มบุญอีกตัวหนึ่ง
อ๋ออีกตัวหนึ่ง
เออ
อ่า
เอาเลยครับพี่น้องครับ
อะไรครับ
พึ่งครับ
<laughs> แม่หนู
เจอแล้วครับ
<laughs> อะไรอ๋อพึ่งเหรอ
พึ่งไล่ครับ
พึ่งหรือแตนอยู่
พึ่งครับ
พึ่งบ่
ครับนุ่นครับ รังใหญ่เลยครับ
อ๋อ
นี่คืออุปสรรคอีกทางหนึ่งครับเวลาเรามาเอาสับปะรดต้องระวังหน่อยครับ
ถ้าไม่เจอพึ่งก็งู
ครับสองอย่าง
ไม่งูก็ตะขาบ
แต่ไม่เป็นไรครับเรามีอาจารย์เอาพึ่งมาครับ มาด้วยครับ
<laughs> โชว์หน่อยครับ โชว์นะ
โชว์ โชว์กันเอาพึ่งมาวะ ดูไปดูท่าตายจะบวมก่อนนะครับไปใส่กินพึ่ง ดูกัน
นี่แหละครับ
ครับ
มีการมีอุปสรรคเลยครับถ้าว่าไม่มีตะขาบก็งูผึ้ง แตนตอ มีหลายอย่างนะครับการที่ไปเอาอาหารช้างนี่ไม่ไม่ใช่ว่า จะ ง่ายๆเนาะเวลาไปตัดหญ้านี่บางครั้งก็ เห็นงูเนาะ งูเยอะเนาะ แต่ทำยังไงได้เนาะ
ครับคือ ตอนนี้ก็ยังมีอุปสรรคหน่อยนึงครับ
เนี่ยเอาฟังนี่เนี่ย
ซึ่งกวางตะวันมันจะมันจะดุหน่อยครับ
เลยครับ นี่ผมเอา ขึ้นรถ นะครับวันนี้เอามาคันหนึ่งครับเพราะว่าอีกอีกคันหนึ่ง
ติดงานครับ
ติดงาน ไปซื้อไปซื้ออุปกรณ์บ่
ไปซื้ออุปกรณ์ทำบ้านให้
เออไปซื้อ
น้องใบบุญครับ
ไปซื้ออุปกรณ์ทำบ้านให้น้องใบบุญ
ก็เอฟ ซี ท่านใด
เออ
ที่คิดถึงน้องใบบุญก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ
เออ
ทักไลน์มาหาผมได้
ได้เลยนะครับ
ครับผม หรือถ้าไม่ติดต่อติดต่อหาโดโดซิ่งไม่ได้ เขาก็จะบอกอยู่
<laughs> ติดต่อหาช่อง
ไม่ใช่โดโดซิ่งนะ
พายมัมเลยครับ
นี่ก็ติดต่อหาผมได้นะครับช่อง PlaiMam Channel นะครับหรือคุณช้างสะพานบุญก็ได้ครับ
เออ เออ
การสะพานบุญใกล้จะ ถึงเวลาถ่ายทอดบุญแล้วครับเหลืออีกนิดนึงครับเราไปตีเพื่อนนี้กันครับ
มา ทอดบุญมา
ถ่ายทอดบุญครับ
แบบน่ะ
คุณช้างสะพานบุญนี้
แม่นบ่
เออ เราจะถ่ายทอดเรื่องราว
เออ
ของช้างที่ตกงาน
เออ
ช้างที่ไม่มีรับความช่วยเหลือ
เออ
ช้างที่ไม่รู้จักสื่อโซเชียล
ครับ
ช้างที่ตกระกำลำบากจริงๆเราจะเอาคุณช้างสะพานบุญไปถ่ายทอด
อ่า
แล้วถ้าใครอยากจะให้อาหาร ผมก็จะแจ้งเบอร์โทรของเจ้าของช้างให้คุณโดยตรงคุณก็ติดต่อช่วยเขา
อ่า
เป็นสะพานบุญอีกทางหนึ่ง
อ๋อสุดยอดเลยครับ
ที่เปิดคุณช้างสะพานบุญมาเนี่ยไม่ได้เปิดอะไรเลยเปิดเพื่อจะช่วยเหลือ
ช้างด้วยกัน
เพื่อช้างด้วยกัน
อ่า
บางตัวเขาไม่รู้เล่น YouTube ไม่รู้เล่นโซเชียล
อ่า
บางคนไปถ่ายของเขาแล้วก็เอาคะแนนเข้าไปไม่ให้เขา
อ่า
มีหลายแต่เราไม่ทำงานเราจะ ถ่ายทอดเรื่องราวของช้างตกงานช้างพิการที่
ใช่ อ่า
ทำงานไม่ได้
ครับ
เราก็จะ ถ่ายทอดปุ๊บถ้าใครสนใจอยากช่วยเหลืออยากจะเมตตา
ครับ
ผมก็จะให้เบอร์โทรเจ้าของช้างคุณก็คุยกับเจ้าของช้างโดยตรงเลย
โอเค
นั่นคือคุณช้างสะพานบุญแต่ตอนนี้ผมรอให้
เออ อ๋อ
เอฟ ซี มันเขาเพิ่มขึ้นกว่านี้หน่อยเพราะว่า เอฟ ซี ยังน้อยมีแค่เจ็ดแปดร้อยคน
เหรอครับ
ครับถ้ามี เอฟ ซี ถึงพันกว่าคนปุ๊บผมจะถ่ายลงให้เพราะว่าผมไปดูมาหลายเชือกแล้วบางเชือกก็ไม่มีสับปะรดกิน
อ่า เออ
บางเชือกก็ตัดแต่หญ้าเจ้าของก็ไม่มีเงินตกงานมาแปดเก้าเดือน
เออลำบาก
ลำบาก
อ๋อ
บางคนไม่มีข้าวสารจะหุงนะครับจะบอกให้ควานช้างเนี่ยเรื่องจริงๆนะ
อ่า มาม่าปลากระป๋องยังไม่แทบไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีวันนี้วันนั้นผมได้มาของไทยมาเนี่ยมีคนส่งให้ผมก็ไปแบ่งให้เขาแต่
อืม เออ
ต่อไปนี้ถ้าคุณช้างสะพานบุญมี เอฟ ซี เยอะเพิ่มขึ้นผมจะถ่ายทอดโดยตรงเลย
เออ
แล้วก็จะได้ช่วยเหลือเพื่อนช้างด้วยกันเราไม่ได้มาหาประโยชน์อะไรนะครับ
ครับ
แต่เราให้คุณได้ช่วยช้างจริงๆ
ครับ
โดยที่คุณจะได้ติดต่อกับคุยกับของช้างตรงๆเลย
ครับผม
แล้วก็มันก็จะได้บุญกับคุณด้วยผมก็ได้บุญด้วย
ครับ ไอ สาธุด้วยนะครับผมสาธุบุญ
ครับผมทำนี่ทำจริงครับพูดจริงทำจริงครับเพราะว่า
ครับ สาธุ
จะไม่ต้องมีนอกมีในอะไรกันครับถ้าเกิดว่าคุณติดต่อผ่านผมคุณอาจจะไม่ไว้ใจหรือว่ามีนอกมีในคุณเขาอันนี้ผมจะให้คุณเบอร์โทรไปเลย
ดี อ่าจะจะจะคิด อ่าจะจะคิด
เพราะว่าผมรู้จักควานช้างหมดทุกคนว่าใครเบอร์อะไรอะไร
ใช่ ครับ
คุณก็จะได้ช่วยเหลือช้าง ตามเจตนารมณ์บางคนเขามีจิตศรัทธาอยากจะช่วยเหลือช้างจริงๆแต่
ครับ
ไม่ได้ช่วยช่วยไปบางคนไม่รู้ถึงไม่ถึงได้ไม่ได้
ใช่
นะแต่นี่เราช่วยจริงๆได้จริงๆแล้วก็ได้บุญทั้งคุณได้ทั้งผม
ครับ
แล้วก็ได้บุญทั้งคุณช้างด้วยเพราะคุณช้าง
อ๋อ
สะพานบุญนั้นเขาเป็นช้างพิการเนาะเราก็ยังเขาได้บุญได้กุศลจากตรงนี้
ครับ ครับ
ก็ฝากด้วยครับฝากติดตามด้วย
ครับ
วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครั
บสวัสดีคัรับสวัสดีครับผม
บ